ลองกะใส่ละไมจะรีบไปไหนนักหนาจะใส่ชุดไหนดีน้ำนี้มไม่มีชุดใส่เลยอ่ะเต็มต,ตู้ว่าชุดน,นี้ไม่สวยเีขายาวเอาตัวนี้ดอง เดี๋วปีวิธีโลกข้างล่างนะถ้านุ่งไม่สังมันก็ไม่รอดเหล่าใส่พี่เบา ตนก็ไม่เข้าใจใส่ยาวๆแล้วอีใส่ทำไรแล้วใครที่ไหนมาสนถ้าปากไม่แดงแล้วถ้าไม่แต่งหน้าอีออกไปไหนก็อายคนถ้าพี่รักน้องพี่ก็ต้องทนอย่าบ่นอย่ากราบ บาดออแดงแรงรกที่แรงกวารอยพอด้รับจริงเบือ่อไอไรก็ไม่รู้จะอัวอย่างแรงงล่โวไซต์ที่อ้อ รองเท้าเต็มตูแต่ใส่ที่ขคน้องซสือใส่แรงจ็บหัวจริงจริงเจ็บหัวอย่างแรงโอ้น้องแก้มแดงน้องเสือทำไรดีๆให้ไม่ได้ก็เอาไว้จัดบ้านในต่างกินข้าวนั้นยิงย่อพอดก็ได้มีแฟนแบบนี้สักคนแลไม่สาแลว่าขาะ รอสบรือชอแปแดงแรงักที่แรงกวารอยก็ได้รับจงเบไอร่รอก็ไม่รู้เจ็บอ้วอย่างแรงกัลล่าวที่ ได้รับอ่ไม่จ็บหัวอย่างแรงอลวใส่ที่อจอยากอกดังๆนองเฮทีนี้เปยังจึงเขจะออรอเขาจะชอบแต่งตัวแต่เขาก็รักแฟนคนเดียวนะรู้ยังอ้อลอนี่จ็บั and a TV male